แขนเบาๆนิกกี้แขนเบาๆแล้วหมุนตัว ตรงเลยดีแล้ว
นี่เลย
โอเค
สวย นี่คืออะไรแคดดี้
แคดดี้
แคดดี้คู่ใจ
แคดดี้คนสวย
นี่มาตีกอล์ฟนี่แคดดี้เขา
ไม่ใช่หนู
นี่มาตีกอล์ฟนี่
แคด
ห้าสิลูกฮ่า ฮ่า ฮ่า
บวกเลขได้ไหมครับ
ได้ครับ
8บวก2
10
7บวก3
10
2บวก8
10
6บวก4
10
9บวก1
10
แน่ดอกเขาได้ไหมครับ
ดอกเขาแล้วครับ
อันแน่รอขาครับ อันแน่จบคลิป จบคลิป อันนี้